โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วแมนนี้ได้ วันนี้จะมาพูดคุยและวิเคราะห์การต่อสู้ของ จีแมน ว่าทำไม จีแมน ถึงชนะได้ทำไม จีแมน ถึงรอด
ทั้งที่โดนรุมถึง3ไททันนะฮะ
ดูในฉากแรกเราจะเจอกับไททันสปีกเกอร์แมนนะฮะ แล้วก็ไททันคาเมราแมนซึ่งตรงเนี้ยทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคนคงดูทราบมาแล้วก็ไททันทีวีแมน คือทุกคนจะสามารถสังเกตเห็นได้ว่าจีแมน นั้นมีแค่ตัวเดียวนะฮะ แต่ฝ่ายสัมพันธมิตรมีถึง3ตัว ดูการต่อสู้กันเลย เรามาดูกันในฉากแรกก่อนเลย เป็นฉากนี้ที่ไททันทีวีแมนได้โจมตีนะ ไททันทีวีแมนได้โจมตีแบบว่า คือโจมตีแบบไม่เต็มที่คือโจมตีแค่ใช้ลำแสงแค่นั้นนะฉายแสงสีแดงนะฮะ โดยที่ทำแค่นั้นแหละแค่นั้นเลยแล้วก็ ทุกคนเห็นนะฮะสิ่งที่พุ่งเข้ามานะที่ จีแมน ปล่อยออกมา คือไททันทีวีแมนนะไม่ได้ระวังตัวเลยนะฮะเลยทำให้ ในฉากนี้ ผมรู้สึก ขำไททันสปีกเกอร์มากเลยนะ ทุกคนสังเกตได้นะเมื่อกี้คือ จีแมน ใช้มุกเดิมแต่ว่า Cameraman สามารถป้องกันมุกนั้นได้นะฮะ นี่เป็นฉากที่แบบว่าผมแบบรู้สึกโกรธคุณ The Fuck Boom มากเลยทำไมทำเอาไททันทีวีแมนเป็นอย่างนี้นะคือ คุณดูนะฮะ พุ่งไปไม่โดน พุ่งไปคือถ้าเกิดว่าเอาตามตรงอะถ้าเกิดว่าไททันทีวีแมนพุ่งโดนอะ ถ้าไอ้ จีแมน ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะรอดยากนะ แล้วมาดูในฉากจากนี้เลยครับ คือผมก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองนะว่าไอ้ Parasite Skibidi เนี่ยมันยังจะควบคุมไททันสปีกเกอร์ได้อีก นะฮะ อะไรวุ่นวายเนี่ย นี่คือจังหวะที่ไททันทีวีแมนกับไททันสปีกเกอร์แมนนะเข้ามาไม่ได้ก็เท่ากับว่าคาเมล่าแมนไททันคาเมล่าแมนกำลังสู้อยู่กับ จีแมน แบบ1-1อยู่ ซึ่งเราก็เห็นว่า จีแมน กำลังโดนเล่นนะฮะ แต่ จีแมน มันมีลูกน้องมีตัวกิกกี้5 บาท10 บาทเยอะ กิกกี้ตัว10 บาท นะฮะ แถมยังมีตัวนี้มาระเบิดขาอีก ตูมเลยนะขาขาดเลย เนี่ยครับ คือตอนที่ Titan TV Man เนี่ย เอ้ย ตอนที่ขออภัยครับ ตอนที่ Titan Cameraman อ่ะกำลังหนึ่งหนึ่งอยู่กับ จีแมน เนี่ยทำไมสองคนนั้นทำไมสองตนนั้นเขาไม่เข้ามา จนตอนนี้ Titan Cameraman อ่อนแอแล้วคือเสียหายหนักแล้วร่างกายเสียหายหนัก เนี่ยนะฮะ คือ Titan TV Man กระโดดอีกแล้วตะครุบอีกแล้ว แต่ก็กระโดดพลาดอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ฉายแสงอีกแล้วนะฮะ เรามาวิเคราะห์ฉากนี้นะ ตอนคือที่ผมสงสัยทำไม Titan TV Man ไม่ฉายแสงแล้วเดินเข้าไปหา ฉายแสงอยู่ แล้วก็เดินเข้าไปหาตัว จีแมน งี้ มันจะดีกว่าไหม นี่นะ แล้วก็ จีแมน กำลังจะหนี ไททันทั้ง3ตัวก็รู้ว่า จีแมน กำลังจะหนี แต่ไม่มีใครวิ่งเข้าไปสกัด และสุดท้าย จีแมน มันก็หนีไปได้ มา เดี๋ยวเราจะมาสรุปในคลิปนี้นะฮะ ว่า ทำไม จีแมน ถึงชนะนะฮะ อ่ะ เรามาดูกันเลยในข้อแรกข้อหนึ่งว่าทำไม จีแมน ถึงชนะ ต้องย้อนกลับมานะฮะ คือเขาประเมินเหมือนเขาว่าแบบ ประเมินพลังของ จีแมน ต่ำเกินไปนะฮะ เนี่ยดูท่ายืนนะก็รู้นะฮะ ส่วนข้อที่2คือ ไหนวะ อ่ะ เรามาดูอีกข้อนะ อันนี้เป็นข้อ2นะ ว่าทำไม จีแมน ถึงชนะ ข้อที่2นะก็คือว่า ตอนนี้ที่ Titan Camera เนี่ยกำลังจะ ฆ่าเจ้า จีแมน นะกำลังจะเผด็จศึก จีแมน นะ แต่ว่ามันก็ได้มีลูกกระจอกนะตัวกิกกี้5 บาท10 บาทออกมาช่วยก็คือไอ้ตัวนี้ ตัวนี้เอง มาขัดขวางเอาไว้ นะ เลยทำให้มันเสียจังหวะ แถม Titan Cameraman ก็โดนในตัวนี้บึ้มขาหายไปข้างหนึ่งด้วยนะฮะ กลายเป็นไอ้ด้วนเลยนะฮะ เป็นเชฟขาเดียวเลย แล้วเราก็มาดูข้อต่อมานะ ในข้อที่ 3 นะฮะ ก็คือตอนที่ Cameraman Titan Cameraman นะครับกำลังโดนบึ้มขากลายเป็นเชฟขาเดียวนะฮะ แล้วก็ถัดมาอีกฉากหนึ่ง ก็เป็นฉากที่ Titan Speaker กลับมาพอดีนะ Titan Speakerman กลับมาพอดี แล้วก็ได้ทำการ สืบปัดแปบเจ้า จีแมน แต่ว่าคราวนี้ จีแมนก็สู้กลับคืนมาได้ แล้วก็ได้ทำการ ตอกซดแล้วก็เซเบอร์ซด คำถามในข้อที่ 3 นี้ก็คือว่า แล้ว ตอนที่ Titan Speakerman กับ Titan Cameraman นะกำลังแย่อยู่ Titan TV Man หายไปไหน นะ Titan TV Man หายไปไหน เนี่ยนะ Titan TV Man เพิ่งจะมา ตอนที่2ไททันได้ร่วงลงไปแล้วนะ แล้วก็ข้อต่อมานะที่แบบว่าทำให้ เป็นแบบนี้ได้นะ คือการกระโดดตะครุบของ Titan TV Man นะ มันโง่ มากเลยนะ คือแบบ โอ้คือทำไปแล้วก็กระโดดพลาดเนี่ย แล้วไม่ใช่พลาดครั้งเดียวพลาดถึง2ครั้งเลยนะฮะ คือ G-Man ก็ออกจากตัวใหญ่นะฮะ แล้วมันก็ไม่ได้เร็วอะไรมากเลย ข้อต่อมาอีกข้อหนึ่งนะ ก็คือว่าตอนที่ Titan TV Man ฉายแสงน่ะ ไม่สามารถเดินได้เหรอ หรือโจมตีอาวุธอื่นได้เลยเหรอ คือถ้าเกิดว่า Titan TV Man น่ะกำลังฉายแสงอยู่ สามารถโจมตีอาวุธอื่นได้ไหม หรือเดินเข้าไปหาได้หรือเปล่า ทำไมต้องยืนนิ่งๆอยู่งั้น โอเค และนี่ก็คือสรุปรวมทั้งหมดของคลิปนี้นะฮะ ว่าทำไม3ไททันถึงเอา G-Man เพียงแค่ตัวเดียวไม่ลงทำไม G-Man ถึงชนะถึง3ไททันได้ โดยนี่คือสรุปรวมมานะ ข้อที่1คือ Titan TV Man สู้ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะฮะ สู้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ 2 ตอนที่ Titan Speakerman กับ Titan Cameraman กำลังเสียเปรียบอยู่ Titan TV Man อยู่ๆก็หาย แล้วค่อยมาตอนที่ G-Man ตั้งหลักได้แล้ว และข้อที่3คือการกระโดดตะครุบของ Titan TV Man ที่มัน ว่าวถึง2รอบเลย หรือ3รอบผมก็ไม่แน่ใจ คือกระโดดทำไม กระโดดตะครุบทำไม และ4อันนี้เหมือนจะเป็นข้อที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะ ชัดเจนที่สุดเลย ทำไม3ไททันไม่เข้าไปเลยทีเดียว ไม่เข้าไปลุมเลยทีเดียว ลุมเข้าไปหา G-Man เลยพร้อมกันทั้ง3ตัวเงี้ย โอเคครับผม ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ